สวัสดีค่ะพี่น้องกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับการอ่านคัมภีร์ไบเบิลไปด้วยกันนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ปฐมกาลบทที่ 10 แล้ว ก็ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะ ที่ฟังกันมาตั้งแต่ปฐมกาลบทที่ 1 จนถึงปฐมกาลบทที่ 10 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อหาโดยย่อของปฐมกาลบทที่ 10 กันนะคะ เนื้อหาสรุปโดยย่อก็จะเป็นการกล่าวถึงเชื้อสายของบุตรทั้ง 3 ของโนอาห์นะคะ นั่นก็คือเซม ฮาม แล้วก็ยาเฟตนะคะ หลังจากน้ำท่วมครั้งใหญ่ ซึ่งถือเป็นบทที่แสดงให้เห็นถึงการกระจายของมนุษย์และชนชาติทั่วโลกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เชื้อสายต่างๆ ลูกชายของโนอาห์เนี่ย กระจายกันไปในส่วนไหนบ้างของโลกนะคะ เราจะไปดูเชื้อสายของยาเฟตนะคะ เชื้อสายของยาเฟตลูกหลานของพวกเขาเนี่ยกลายเป็นชนชาติในยุโรปแล้วก็เอเชียตอนเหนือนะคะ เช่นเมโสโปเตเมีย กรีก แล้วก็สกิเทียนะคะ ส่วนเชื้อสายของฮามนะคะก็ จะเป็นเชื้อสายที่เขาจะตั้งถิ่นฐานในฝั่งของแอฟริกาเหนือแล้วก็ตะวันออกกลางนะคะ คานาอันนะคะเป็นต้นตระกูลของชนชาติคานาอัน เช่น คนฮิตไทคนเยบุส คนอาโมไรต์นะคะ ส่วนคูชนะคะ ลูกชายของฮามเนี่ยก็เป็นพระบิดา ของนิมโรดนะคะ ซึ่งเป็นนักล่าผู้มีอำนาจในแผ่นดิน ผู้เริ่มสร้างอาณาจักร บาบิโลนนะคะ ต่อมาก็จะมีเชื้อสายของเซมนะคะ เซมเนี่ยเป็นบรรพบุรุษของชาวฮิบรูแล้วก็ชนชาติทางตะวันออกกลางนะคะ อาราปักชัดเป็นต้นตระกูลของ เอเบอร์นะคะ ซึ่งบรรพบุรุษของ ซึ่งนั่นก็คือเป็นบรรพบุรุษของคนฮิบรูนะคะ ต้องขออภัยด้วยถ้าอ่านชื่อแบบอาจจะไม่ได้คล่องขนาดนั้นนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเรามาดูคำสอนที่เราได้จากปฐมกาลบทที่ 10 นะคะ แบ่งออกเป็น 4 อย่างด้วยกัน อันแรกเลยก็คือพระเจ้าเนี่ยทรงเป็นผู้ริเริ่ม ต้นชาติพันธุ์ต่างๆนะคะ บทนี้จะแสดงให้เห็นว่าพระเจ้าเป็นผู้ทรงควบคุมการกระจายของชนชาติทั้งหมด แล้วก็มนุษย์ทุกคนจะมีรากเดียวกันมาจากโนอาห์ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็แสดงถึงความเป็นหนึ่งเดียวกันของมนุษยชาติ อันที่2ก็คือพระเจ้าทรงสนใจในเรื่องรายละเอียดของประวัติศาสตร์ของมนุษย์ ซึ่งหลังจากในคัมภีร์ไบเบิลเนี่ยจะมีการบันทึกเชื้อสายอย่างละเอียดเลยนะคะ แล้วก็แสดงถึงความสำคัญของเชื้อสายและแผนการของพระเจ้าที่ยังดำเนินต่อไป ยังดำเนินอยู่อย่างต่อเนื่องนะคะ 3ก็คืออำนาจและชื่อเสียงไม่เท่ากับความชอบธรรม แม้จะมีอำนาจและมีชื่อเสียงในพระคัมภีร์ไบเบิลที่กล่าวเช่นนิมโรดนะคะ แม้จะมีอำนาจและชื่อเสียงในโลกแต่ก็ไม่ได้ถูกยกย่องในแง่ของการดำเนินชีวิตตามทางของพระเจ้านะคะ สุดท้ายก็คือ บทเตรียมการสำหรับเหตุการณ์ในบทต่อไปนะคะ ก็ปฐมกาลบทที่ 10เนี่ยเป็นพื้นฐานสำคัญในการเข้าใจแล้วก็การกระจายภาษาของชนชาติต่างๆด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังกันต่อในบท 11 นะคะ